ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการออม เรื่องของการออมเนี่ยหลายคนก็บอกว่าถ้าบอกกันปากเปล่าเนี่ยคนก็ไม่ค่อยออมกันนะครับรัฐบาลก็เลยมีแนวคิดเรื่องของการทำหวยเกษียณนะครับเพื่อที่จะซื้อจ่ายตังไปนะฮะเล่นหวยไปนะครับแทนที่เงินนั้นจะสูญเปล่าหายไปเลยก็ไม่เงินนั้นจะถูกเก็บเอาไว้นะครับเมื่อเราถึงวัยเกษียณก็คืออายุหกสิบปีเราก็จะได้เงินส่วนนั้นกลับมานะครับแต่ก็มีนักวิชาการไม่เห็นด้วยครับ บอกว่าหวยเกษียณเนี่ยไม่ตอบโจทย์การออม จากที่รัฐบาลนะครับมีนโยบายกระตุ้นการออมนะครับโดยมีการออกนโยบายหวยเกษียณและก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีผลสำรวจจากนิด้าโพลออกมาว่าประชาชนเมินและก็ไม่เห็นด้วย ผมถามพี่น้องประชาชนคนไหนครับที่เมินไม่เห็นด้วยกับหวยเกษียณเพราะจากที่ผมสัมผัสพี่น้องประชาชนแล้วก็อยู่ใกล้ชิดเนี่ยนะเราไลฟ์คุยกันเราทำคอนเทนต์คุยกันเนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเห็นด้วยนะครับ ทางด้านของนายประพฤติฉัตรประภาชัยหรืออาจารย์อุ๋ยนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายแล้วก็อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิพรรคประชาธิปัตย์ ได้แสดงความคิดเห็นผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับบอกว่า เรื่องหวยเกษียณที่รัฐบาลกำลังจะทำเนี่ย ผมยังไม่ get เท่าไหร่ครับว่ามันจะต่างจากสลากออมสินหรือสลากธกสที่มีการแจกรางวัลจากการเอาเงินเนี่ยไปฝากอย่างไร แถมสลากออมสินหรือสลากธกสนั้นเนี่ยยังได้เปรียบกว่าตรงที่สามารถที่จะถอนออกมาได้นะครับพร้อมกับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดสามเดือนบ้างจนถึงสองปีนะไม่ต้องรอถึงอายุหกสิบปีแบบหวยเกษียณอีกด้วยแต่ผมก็มองอีกมุมนึงนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินไปซื้อเอ่อสลาก เยอะขนาดนั้นนะบางคนหาเช้ากินค่ำมีเงินถึงเวลาสามารถซื้อหวยได้นะครับอย่างที่รัฐบาลจะออกใบละห้าสิบบาทมันก็เป็นการเสี่ยงโชคแล้วเขาก็จะมีการออกหวยในทุกสัปดาห์ นะฮะแล้วก็ถือว่าเงินนั้นก็ไม่ได้ไปไหนนะครับการออมก็ทำควบคู่กันไปด้วยถ้าจะไปซื้อสลากออมสินไปซื้อธกสนะครับก็ดีกว่าถ้าผมมองอีกมุมหนึ่งก็คือดีกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ใบละแปดสิบใบละร้อยกว่าบาทที่ซื้อไปแล้วเนี่ยศูนย์ก็คือศูนย์เลยนะฮะ จริงๆลอตเตอรี่ทำได้หวยหวยเกษียณเนี่ยก็น่าจะทำได้เพราะว่าผมว่าเราไปเปรียบเทียบกับลอตเตอรี่จะดีกว่าที่จะไปเปรียบเทียบกับ สลากออมสินหรือสลากธกสนะครับทีนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าคนไทยไม่รู้จักเก็บออมแต่เป็นเพราะว่าไม่เหลือจะให้ออมมากกว่านะฮะเนื่องจากว่าตามสถิติแล้วเนี่ยสัดส่วนหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี โดย สองในสาม ของหนี้ครัวเรือนนะครับเป็นหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ แล้วก็การใช้จ่ายอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวัน ก็ยังต้องพึ่งหนี้นอกระบบ คุณประพฤติเนี่ยนะฮะก็บอกว่าผมเลยไม่แปลกใจนะครับกับผลโพลที่ประชาชนไม่สนใจหวยเกษียณ เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะแค่หาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ยากแล้ว ประชาชนเนี่ยนะฮะถึงไม่มีหวยเกษียณเขาก็ซื้อหวยกันอยู่ทุกงวดอยู่แล้วนะครับจริงๆไอ้หวยทุกงวดที่เขาซื้อเนี่ยเราก็ปรับมาเป็นแบบนี้เพื่อให้มันเกิดการออมถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องรีบทำตอนนี้ก็คือการหา ทางเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีรายได้มากกว่ารายจ่ายนะครับแล้วจะได้เหลือเงินมาเก็บออมมากกว่าที่จะมากระตุ้นให้ประชาชนออมเงินโดยใช้หวยมาล่อนะฮะซึ่งการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนนั้นเนี่ยต้องยกระดับเศรษฐกิจไทยให้เป็นเศรษฐกิจที่ส่งออกสินค้ามูลค่าสูงเป็นแรงงานที่มีทักษะสูงสร้างเทคโนโลยีได้ด้วยตนเองซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้รายได้ต่อหัวของประชาชนนั้นเพิ่มขึ้นตามกลไกตลาด ส่วนการแก้หนี้ครัวเรือนนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการเร่งปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไม่ว่าจะเป็นการขยายเวลาพักชำระหนี้นะการพักชำระเงินต้นลดดอกเบี้ยหรือรีไฟแนนซ์ ส่วนหนี้นอกระบบเนี่ยก็ต้องเร่งปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็นักการเมืองที่ขูดรีดประชาชน รวมทั้งปฏิรูประบบเครดิตบูโรนะยกเลิกแช่แข็งลูกหนี้ใช้ระบบคะแนนเครดิตนะแทนระบบแบ็คลิสต์ ซึ่งจะทำให้ผู้กู้เข้าถึงสินเชื่อได้อย่างเป็นธรรมและก็ง่ายขึ้นเกิดการแข่งขันนะครับให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะแก่ผู้ที่มีคะแนนเครดิตดีตัดวงจรหนี้นอกระบบทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่ คุณประพฤติพูดเนี่ยรัฐบาลตอนนี้กำลังทำอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าผมอยู่เกี่ยวข้องแล้วก็ผมก็ติดตามข่าวพวกนี้มาตลอดทั้งหมดที่ท่านพูดมาเนี่ยรัฐบาลกำลังทำหมดการรีไฟแนนซ์การแก้หนี้การอะไรก็แล้วแต่นะฮะสุดท้ายเนี่ยคุณประพฤติบอกว่าผมเห็นว่าการสร้างวินัยการออมนั้นเนี่ยหากจะให้ยั่งยืนต้องมาจากการที่ตัวเราเองนั้นมีการตระหนักว่าการออมนั้นเป็นประโยชน์กับชีวิตเราและก็คนที่ เรารักมากแค่ไหนนะครับมากกว่าที่จะไปเป็นผลพลอยได้จากการเสี่ยงโชคด้วยความปรารถนาดีนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ